同学们，大家下午好，欢迎大家进入到汉语课线上学习。สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ style wang lao shi ค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆคะสำหรับวันนี้เราซือจะพาเด็กๆไปทำความรู้จัก และไปดูความแตกต่างของคำสันธานสองคำ ก็คือ又什么什么又什么什么和一边什么什么一边什么什么วันนี้นะคะเราจะพาไปดูความแตกต่างคำสันธานของคำว่า又จุดจุดจุด又จุดจุดจุดและ一边จุดจุดจุด一边จุดจุดจุดค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเนื้อหาบทเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูมาตรฐานตัวชี้วัดกันก่อนเลย หลังจากนั้นเราจะไปทำความรู้จักคำสันธาน 又จุดจุดจุด又จุดจุดจุดหรือภาษาไทยที่เราเรียกกันว่าทั้งจุดจุดจุดทั้งจุดจุดจุดนะคะ และอีกหนึ่งคำก็คือ一边จุดจุดจุด一边จุดจุดจุดหรือจุดจุดจุดไปด้วยจุดจุดจุดไปด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสองคำนี้ใช้แตกต่างกันอย่างไรในประโยคนะคะเรามาดูมาตรฐานตัวชี้วัดของบทเรียนนี้ของคาบเรียนนี้กันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง ป หกทับหนึ่ง ค่ะ เด็กๆต้องบอกความเหมือนความแตกต่างระหว่างการออกเสียงประโยค การใช้ประโยคนะคะ ให้ถูกต้องนั่นเอง那么同学们，如果现在你们已经准备好了，大家跟老师一起去看一下我们今天要学的连词。เด็กๆคะ ถ้าทุกคนพร้อมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปทำความรู้จักคำสันธานของวันนี้ที่เราจะต้องเรียนกันค่ะ อย่าลืมจดประโยค จดตัวอย่างประโยคเอาไว้สำหรับทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆคำที่หนึ่งค่ะ又什么什么又什么什么ที่แปลว่าทั้งจุดจุดจุดทั้งจุดจุดจุดเราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ小丽又可爱又聪明小丽又可爱又聪明หมายถึงเสี่ยวลี่ทั้งน่ารักทั้งฉลาด可爱แปลว่าน่ารักค่ะ ส่วนชงหมิงแปลว่าฉลาดค่ะเสี่ยวลี่เป็นประธาน ประธานของประโยคนี้ เอาวางไว้ที่หน้าคำว่าโย ประธานตาม ด้วยโย่ตามด้วยคำคุณศัพท์ ตามด้วยโย่แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะเสี่ยวลี่又可爱又聪明แปลว่าเสี่ยวลี่ทั้งฉลาดทั้งน่ารักค่ะ ข้อที่สองคำที่สองนะคะคำว่า一边จุดจุดจุด一边จุดจุดจุดแปลว่าจุดจุดไปด้วยจุดจุดจุดไปด้วยก็คือการกระทำสองอย่างกระทำไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ小丽一边唱一边跳小丽一边唱一边跳ประธานเอาไว้หน้า一边ประธานในประโยคนี้ก็คือเสี่ยวลี่นั่นเองค่ะเสี่ยวลี่一边唱唱แปลว่าร้องนะคะ一边跳跳แปลว่าเต้น ดังนั้นประโยคนี้จึงแปลได้ว่าเสี่ยวลี่ร้องไปด้วยเต้นไปด้วยค่ะ那么现在我们一起来看一下这两个语法的用法，它有什么区别？เด็กๆคะเรามาดูการใช้คำสันธานทั้งสองคำนี้ในประโยคและมาดูความแตกต่างของคำสันธานทั้งสองคำนี้ในประโยคพร้อมๆกันค่ะว่าจะใช้อย่างไรแล้วมีความแตกต่างกันอย่างไร又จุดจุดจุด又จุดจุดจุดหรือภาษาไทยที่เราแปลว่าทั้งจุดจุดจุดทั้งจุดจุดจุดสามารถใช้เชื่อมได้ทั้งคำกริยาบางคำและคำคุณศัพท์บางคำค่ะคำกริยาคืออะไรคำกริยาก็คือคำที่บ่งบอกถึงการกระทำเช่นกินข้าว吃饭ร้องเพลง唱歌听音乐ฟังเพลง开车ขับรถ洗澡อาบน้ำคำเหล่านี้นะคะคือคำกริยานั่นเองส่วนคำคุณศัพท์ก็คือคำที่ไว้บอกลักษณะอย่างเช่นต้าที่แปลว่าใหญ่พังอ้วนโชผอมเขื่ออ้ายน่ารักเพียวเลี่ยงสวยงามเพียนอี้ถูกเขียนหวานเห่าขั้นดูดีคำเหล่านี้นะคะคือคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะมาดูตัวอย่างประโยคพร้อมๆกันนะคะทั้งร้องทั้งเต้น又唱又跳ถ้าเราต้องการเพิ่มประธานเข้าไปก็ใส่ประธานเข้าไปที่หน้าโย่ได้เลยอย่างเช่น小丽又唱又跳小丽又唱又跳ก็คือทั้งร้องเสี่ยวลี่ทั้งร้องทั้งเต้นนั่นเองค่ะสำหรับข้อที่สองนะคะก็คือใช้ กับคำคุณศัพท์ ทั้งน่ารักทั้งฉลาด又可爱又聪明又可爱又聪明又可爱又聪明ในที่นี้นะคะ เขาใช้สำหรับเชื่อมคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ 可爱กับ聪明เป็นคำคุณศัพท์นะคะคำต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาดูการใช้一边จุดๆๆ一边จุดๆๆพร้อมๆกันค่ะ หรือภาษาไทยที่เราจะเรียกกันว่าจุดๆๆไปด้วยจุดๆๆไปด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งคำนี้นะคะจะแตกต่างกับโย่จุดๆๆโย่จุดๆๆตรงที่ว่าเขาจะใช้เชื่อมได้แค่คำกริยาเท่านั้น ใช้เชื่อมคำคุณศัพท์ไม่ได้นะคะ เราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะร้องไปด้วยเต้นไปด้วย一边唱一边跳一边唱一边跳ร้องไปด้วยเต้นไปด้วยค่ะ ถ้าเราต้องการให้เขามีประธานหน้าประโยค เราก็แค่นำประธานใส่เข้าไปอยู่ข้างหน้า一边ค่ะ他一边唱一边跳他一边唱一边跳เขาร้องไปด้วยเต้นไปด้วยนั่นเองตัวอย่างที่สองค่ะ ขับรถไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย一边开车一边听音乐一边开车一边听音乐หมายถึง 开车หมายถึงขับรถค่ะ ส่วน听音乐หมายถึงฟังเพลงนั่นเอง一边开车一边听音乐หมายถึงฟังเพลงไปด้วย ขับรถไปด้วยค่ะ那么同学们，现在我们一起去看一下句子。เด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคในการใช้โยกจุดๆๆและ一边จุดๆๆพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมจดบันทึกประโยคลงในสมุดหรือลงในหนังสือไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนทำกิจกรรมท้ายบทหรือกิจกรรมหลังเรียนวันนี้นะคะ ประโยคเหล่านี้อาจจะไปโผล่อยู่ในกิจกรรมหลังเรียนก็ได้นะคะ อย่าลืมจดบันทึกกันลงไปด้วยค่ะ那么如果现在大家已经准备好了，我们一起去看一下第一句。เราไปดูประโยคที่หนึ่งพร้อมๆกันค่ะ这件衣服什么什么好，什么什么便宜。这件衣服หมายถึงเสื้อผ้าชุดนี้ ค่ะ 好แปลว่าดี 便宜แปลว่าถูกนั่นเอง ประโยคนี้ควรจะใช้又จุดจุดหรือ一边จุดจุดดีเอ่ยเด็กๆลองช่วยกันดูค่ะ ประโยคนี้ควรจะใช้คำว่า又จุดจุด又จุดจุดคือทั้งดีและทั้งถูกนั่นเอง เพราะว่า好และ便宜นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ทั้งคู่ค่ะ这件衣服又好又便宜เสื้อผ้าชุดนี้ทั้งดีทั้งถูกค่ะ第二句，教室什么什么宽敞，什么什么安静。教室什么什么宽敞，什么什么安静。教室หมายถึงห้องเรียนค่ะ 宽敞หมายถึงกว้างใหญ่ 安静ก็คือสงบนั่นเอง 宽敞กับ安静เป็นคำคุณศัพท์ทั้งคู่ ดังนั้นข้อสองจะต้องใช้又จุดจุด又จุดจุดนั่นเองค่ะ教室又宽敞又安静ห้องเรียนทั้งกว้างทั้งสงบค่ะ第三句，他什么什么吃饭，什么什么做作业。他什么什么吃饭，什么什么做作业。吃饭หมายถึงกินข้าวนั่นเองค่ะ做作业ก็คือทำการบ้านคำนี้ประโยคนี้จะต้องใช้คำว่า一边一边ที่แปลว่าไปด้วยนั่นเองนะคะ他一边吃饭一边做作业他一边吃饭一边做作业หมายถึงเขาทานข้าวไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ他去银行จุดจุด取钱换钱去银行หมายถึงไปธนาคารค่ะ取钱หมายถึงเบิกเงิน换钱หมายถึงแลกเงิน ข้อนี้ควรจะใช้又หรือใช้一边ดีคะเด็กๆ หลายคนอาจจะคิดว่าข้อนี้น่าจะต้องเป็น一边แน่นอน เพราะว่าข้างหลังเป็นคำกริยาทั้งคู่เลย แต่จริงๆแล้วนะคะ ข้อนี้จะต้องใช้又又又取钱又换钱เพราะอะไร เพราะการกระทำทั้งสองอย่างไม่สามารถกระทำไปพร้อมกันได้ ทั้งการเบิกเงินและการแลกเงินนะคะ จะต้องทำเป็นทีละขั้นตอน ดังนั้นจะต้องใช้又又จุดค่ะ แต่ถ้าเป็นการกระทำที่ทำพร้อมด้วยกันได้ในขณะเดียวกันในเวลาเดียวกัน จึงจะใช้一边นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ他什么什么写作业什么什么听音乐写作业หมายถึงทำการบ้านนั่ เพลงนะคะ เ写แปลว่าเขียนค่ะ 听音乐คือการฟังเพลงค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องใช้一边จุดๆ一边จุดๆ他一边写作业一边听音乐สำหรับกิจกรรมหลังเรียนวันนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้ในลิงก์กิจกรรมหลังเรียน ซึ่งเดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆออกไปคลิกที่ลิงก์กิจกรรมหลังเรียนนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมหลังเรียนตรงนี้ก็คือให้เด็กๆเลือกคำสันธานเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง มีทั้งหมด สิบ ข้อ ข้อละ หนึ่งคะแนนนะคะ เด็กๆจะต้องได้คะแนนอย่างน้อย หก คะแนนขึ้นไปถึงจะผ่านค่ะ ถ้าสมมติว่าใครที่ทำได้น้อยกว่า หก คะแนน ให้เด็กๆทำใหม่จนกว่าคะแนนจะผ่านนะคะ那么这一节课我们就先到此结束。同学们记得要认真做เด็กๆคะสำหรับวันนี้เราก็คงจะเท่านี้เด็กๆอย่าลืมตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญแคปรูปคะแนนส่งให้เหล่าซือด้วยนะคะ แคปรูปคะแนนส่งมาเป็นการบ้านใน Classroom ให้เหล่าซือด้วยค่ะ 同学们，那么这一节课我们到此结束了，再见ค่ะ บ๊ายบายค่ะ。